และคลิปที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปจากการอัดแยกและคลิปจากไฮไลท์ของ stream สดย้อนหลังนั่นเองนะครับใครที่อยากรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆแบบสดๆก่อนใครนะครับก็อย่าลืมแวะเข้ามาหากันได้นะครับไม่ว่าจะเป็น twitch.tv/znebtv นะครับหรือว่าเป็นในช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับผม live stream 2ที่ทุกวันนะครับอย่าลืมแวะเข้ามาทักทายกันนะครับผม เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับโหไม่ได้อัดคลิปนานมากเลยนะครับช่วงนี้ขี้เกียจนิดนึงนะครับผม <laughs> ก็โอเคครับ วันนี้เราจะมา อัดคลิป ตัวธานอสนะครับผมไม่ใช่นะครับเป็นตัว The List นะครับหรือว่าเวกนานะครับจาก Dungeons and Dragons นะครับเป็น ตัวนี้น่าจะเป็นตัวลูกรักผมตัวใหม่แน่นอนเลยนะครับผมเล่นแล้วรู้สึกว่ามันสนุกมากๆถึงแบบ มากๆคือแบบปกติ killer มันจะมี skill แค่ skill เดียวใช่ไหมเต็มที่ก็อาจจะเป็น2 skill หรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือมันมีถึง4 skill เลยนะครับให้เราได้เลือกใช้ตอนเราเล่นคือแบบเล่นมาแล้วสนุกมากๆก็วันนี้เราจะมาบอก add-on ที่ผมคิดว่าน่าจะดีดีไม่ดีไม่รู้ดีที่สุดไหมนะครับแต่คิดว่าเป็น add-on ที่น่าจะดีมากๆนะตอนนี้นะครับผมไม่รู้ว่าตัวละครตัวนี้จะโดน nerf หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะเก่งเอาเรื่องเลยนะครับจุกไม่ง่ายนะครับแต่ก็ไม่ได้ถึงกับขั้นจุกไม่ได้นะครับ perk นะครับที่ผมจะใส่ไปนะครับเซตนี้เลยนะครับที่ผมชอบใส่สำหรับตัวหลังจากเล่นมาสักพักหนึ่งนะก็คือจะมีล็อกเครื่องนะครับถ่วงเกมก็จะเป็น2 perk นะครับล็อกเครื่องกับแขวนระเบิดแล้วก็เป็นฉงนกั้นหน้าต่างนะครับแล้วก็เป็น perk ตีแล้ววิ่งไวของเอเลี่ยนนะครับนะก็คือจะมี2 perk ไล่ล่าแล้วก็มี2 perk ที่ถ่วงเกมนะครับทุกท่าน ก็ผมคิดว่า perk ตีแล้ววิ่งไวเนี่ยมันค่อนข้างจะเหมาะกับตัวนี้แบบอารมณ์คือตัวนี้มันเวลาเซอร์จูมันอาจจะต้องวิ่งฉีกวิ่งฉีกเล่นหน้าต่างและวิ่งฉีกนะครับก็เราจะกั้นหน้าต่างเพราะว่าตัวนี้มันไม่แพ้ไม้มันยกไม้ได้นะครับแล้วก็เราจะไม่ให้เขาวิ่งฉีกไกลก็จะใส่ perk นี้ไปนะครับตีแล้ววิ่งไวนะส่วน add-on เนี่ยนะครับ add-on จากที่ผมลองเล่นมาแล้วนะครับ สองอันนี้ค่อนข้างจะถือ อาจจะอยู่ในขั้นที่ดีถึงโกงเลยนะครับก็จะเป็นไข่มุกแห่งพลังนะครับกับแหวนกักอาคมนะก็คือเอาง่ายๆคือ2 add-on นี้จะทำให้ cooldown มันเร็วขึ้นนะครับสีเหลืองนี่ก็คือ cooldown ของอาคมทั้งหมดจะลดลง5วินะครับแล้วก็ไข่มุกแห่งพลังเนี่ยถ้าเกิดเราตีครับกดตีธรรมดาโดนเซอร์เนี่ย cooldown ก็จะลดลงอีก5วินะครับทำให้เราได้ใช้ skill ของ ตัวเวกนาเนี่ยได้บ่อยมากยิ่งขึ้นนะครับก็เดี๋ยว เราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นประมาณไหนยังไงอาจจะมีไฮไลท์จากใน stream ด้วยนะครับอาจจะลงทั้ง2เกมโอเคไปครับโอเคครับได้ห้องโอ้ได้ด่านใหม่พอดีด้วยนะครับมา คือ add-on นี้ที่ผมลองใช้มาเนี่ยคือมีคนดูมาบอกนะครับผมก็ไม่ชัวร์ตอนแรกว่าไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่าผมก็ลองใช้อยู่ใน stream แล้วมีคนดูมาบอกคือ แม่งโหดมากทุกคนคือ skill เราจะใช้ได้บ่อยเอาอะไรวะนะ กูยังไม่ได้ทันพูดกับคนดูเลย เอา บินเลยแล้วกัน เมื่อกี้แถวนี้หรือเปล่าครับคือ add-on นี้มันทำให้เราใช้ skill ได้บ่อยมากๆครับยิ่งถ้าเราได้ตีบ่อยๆเนี่ยก็คือเราจะใช้ skill ได้บ่อยๆเข้าไปเรื่อยๆเลยอะทุกคนแบบแล้วก็ คือมันโหดมากอะน่าจะลงไปข้างล่างแล้ว ไอ้นี่กลัวคลิปฟูไม่ถึง10 นาทีก็เลยแอบก่อนใช่ไหมไปไหนแล้ววะเนี่ยฮัลโหล เอามาดีหนุ่ม หนึ่งทีไปก่อน โอ้โหแล้วแม่นแล้วแม่นเลยแล้วแม่นเฉยอัดคลิปแล้วแม่นเลยไม่อยากจะโม้ ปกติไม่ค่อยโดนนะ skill เนี้ย skill นี้มันหลบง่ายนะครับแต่ว่าหลังจากที่มันปรับมาเนี่ยคือที่ปรับมาจากเข้าเซิร์ฟจริงนะครับก็คือจะมีผีเนี่ยพุ่งไวขึ้นนะทุกคนแล้วก็ ไอเนี้ยก็พุ่งไวขึ้นครับไอบอลเกงกิที่เราเคยลงคลิปรีวิวกันไปอ่ะแล้วก็ทุกยกไม้ก็ยกไวขึ้นนะครับ แล้วก็ไอนี่ด้วย ยกไม้ยกไวขึ้นใช่ไหมแล้วก็เดินตอนเราเดินเนี่ยปกติ patch ก่อนนะยกแล้วมันเดินช้าใช่ไหมแต่อันนี้คือเดินไม่ช้าแล้วนะครับ โดดมายังไง โดด เรียบร้อย เรียบร้อยไหม เฮ้ย จริงๆกั้นหน้าต่างเนี่ยอาจจะเปลี่ยนได้นะครับเพราะบางจังหวะอาจจะไม่ได้ใช้แต่กั้นหน้าต่างเนี่ยต้องเจอคนแบบจุกเก่งๆจริงๆถึงอาจจะได้ใช้นะทุกคนแต่คือโดยรวมแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราได้ตีเนี่ยเดี๋ยว skill เราก็จะรีละแป๊บเดียวนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราใช้เนี่ย skill ที่เราใช้ไปตะกี้คือเนี่ยมาปุ๊บ ใช้ได้หมดแล้วนะ คือแบบ skill มันจะรีเร็วมากนะครับเราจะได้ใช้ skill แบบ แทบทั้งเกมอ่ะแทบจะไม่หยุดเลยนะครับ ไม่อยู่แฮะ ไปไหนวะ เจ๊เอ๋ เจ๊เอ๋มีคนอยู่ไหม แอบว่ะ เราลงไปข้างล่างนะครับผมใส่โมลิมาด้วยนะเกมนี้เอ้ยใช่ ปึ๊บ ปั่นไหมไม่ปั่น ไม่ทำอะไรเลย คือพอเราใช้ skill ได้บ่อยๆอ่ะมันจะทำให้ตัวเราแบบว่าเก่งอ่ะเอาง่ายๆเพราะว่าตัวนี้ skill มันค่อนข้างดีทุกคนโอ้อยู่ข้างล่างจริงด้วยว่ะ โอ้โห มันเนียนสุดๆแบบสุดๆมันยังเนียนอยู่โอเคหาใครไม่เจอ อะไรวะเนี่ย โอเค เจอแล้วนะครับ คนเจ็บที่เราแขวนไปแล้วด้วย ทางตันตรงนั้นนะครับ มันมีทางเข้าประมาณ 2-3 ทางนะครับข้างล่างเนี่ยมันจะมีตรงห้องม่วงๆแล้วก็มีตรงนี้แล้วก็มีตรงที่เราออกมาตะแกะ มันจะเข้าได้ประมาณ3จุด 2-3 จุดนี่แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ฟึบ อ้าวแล้วแอบตู้เฉยอ๋อผมไอบอลเกงกิที่เราปล่อยไปเนี่ยถ้าเกิดมีคนแอบตู้อยู่อ่ะมัน detect เจอด้วยนะทุกคนคือ skill แม่งแบบดีมากอ่ะ skill มันอาจจะแบบนิดๆหน่อยๆแบบไม่ได้แบบขั้นโกงแต่คือแบบพอแบบเราถ้าเกิดเราเลือกการใช้ skill ดีๆอ่ะมันจะแบบว่าแบบเลือกจังหวะการใช้ skill ดีๆมันช่วยได้เยอะมากเลยนะครับ จริงๆสนุกมากนะแต่อาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับใครที่แบบเพิ่งมาเล่นก็อาจจะแบบงงตัวอาจจะต้องงงตัว skill มันนิดนึงอ่ะ โอ้อยู่นี่หมดเลยเหรอ เข้าได้ทีละคนอ่ะ นี่อ่ะโดน โอ้ยโอ้โห เกือบแล้วยังไง ฟึบ moonwalk จับไม้ไม่ให้พับแล้วตรงนี้มีไม้อยู่อันนึง ยังไง ยังไง เอาเฮ้ยไปไหนเอด้ามานี่ นี่ยังไงล่ะ จริงเขายืนอยู่ตรงนั้นก็ได้นะเอ้า โอเคมาพังไม้มาพังไม้ มันเป็นไม้ safe ไงเราก็ต้องพังไม้ก่อนเดี๋ยวค่อยอุ้มไปแขวนหูเมื่อกี้แบบโดนสองเมื่อกี้ผมถ้าเกิดผมแบบกดตีเร็วๆหน่อยก็คือ ไอตัวผีเนี่ยมันย่อหลบได้ก็จริงนะครับแต่ถ้าเกิดจังหวะที่เราปล่อยออกมาแล้วเซอร์มันอยู่ตรงบริเวณที่แบบ เซอร์มันอยู่ตรงบริเวณตรงผีพอดีคือมันจะโดน hit damage ทันทีเลยนะทุกคนคือแบบมันย่อหลบได้ง่ายก็จริงแต่ถ้าเกิดเรากะจังหวะการใช้ดีๆอ่ะคือดีมากนะ อันนี้จะไปไหน อ้าวไอ้เหี้ยเดวิด เรียบร้อย <laughs> ไอเดวิดมันวางยาผมวะทุกคน ไอเวน โอ้ไม่โดน ไปได้ทีละคน มันไปได้ทีละคน มันไปได้ทีละคน ทางตัน มันก็ต้องมีตัวตายตัวแทนหรือเปล่ามันจะมาออกไปสองคนมันก็ไม่ได้หรอกมันเข้าได้ทีละคนนะลืมเนี่ยแต่ผมลืมแต่ผมยังไม่ได้บอกด่านนี้แม่งจุกเด็กโหดมากนะครับเข้าไปประตูเนี่ย เข้าไปเข้าแบบวนแบบวนเข้าอยู่แต่ตรงเนี้ยแม่งค่อนข้างจะแบบว่า ลำบากน่าดูนะแล้วก็ ด่านนี้เซอร์พวก boon totem อ่ะโหดมากนะครับ ใครที่แบบผมลองเล่นเจอแล้วแบบโหมัน boon ทีนึงมันแบบแล้วมันอยู่แต่ข้างล่างนี่คือแบบ อ๋อเรียบร้อยแล้ววิ่งทำอะไรขอบแบบบลูก ตอนนี้ประมาณ ตี 5นะครับ 6 โมงเซอร์ก็อาจจะมึนๆเล็กน้อยนะเดี๋ยว รอดูเกมในไฮไลท์แล้วกันเกมในไฮไลท์น่าจะมันอยู่นะเพราะว่าเล่นตอนประมาณช่วงหัวค่ำอะไรอย่างงี้ อ้าว บังเอาใจ <laughs> เฮ้ย อ๋อทุกคนแล้วก็ตอนนี้แทงหลังบั๊กอยู่นะครับ แทงหลังเนี่ย ตอนนี้มันปรับมาอ๋อนี่ไง อ๋อเราใช้ control ค่าแบบไอ้นี่ได้ด้วยเหรออ๋อไม่ใช่มันไอ้นี่นี่หว่าคือตอนนี้แทงหลังบั๊กอยู่ครับตอนแรกมัน4วิมันปรับมาเหลือ4วิใช่ไหมแต่ตอนนี้เหมือนจะยัง5วิอยู่นะแล้วก็ สมมติลงจากเสามานะครับไปปั่นไฟอะไรพวกนี้ก็จะแทงหลังก็จะยังอยู่นะ เดวิดบอกอยากโดนด้วย เดวิดต้องโดนแขวนอีกทีนึงหรือเปล่ายังโมลิไม่ได้ปะใช่ มีแทงหลัง bug แล้วก็ map เนี้ย bug เยอะเลยนะครับมีคนติดคาประตู warp อะไรก็ไม่รู้มั่วซั่วไปหมดนะ แบบ bug เยอะ bug เยอะเลย เกมนี้แม่งไม่ได้เลยเลยว่ะทุกคนไม่ได้แบบดูแบบจังหวะฟุบฟับฟุบฟับเลยเอาเป็นว่าก็มาอัปเดตข่าวสารแล้วกันนะครับว่า map มันมี bug เยอะแล้วก็ มีอะไรอีกว่า ตัวนี้ buff มายังไงบ้างนะครับก็ซึ่งก็บอกไปแล้วนะแล้วก็มี perk bug ของเซอร์นะครับก็ ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวรอดูเกมในไฮไลท์น่าจะโอเคกว่านะเอ้ยมีปูนตรงนี้ป่ะ อ้าวพังไม่ทัน มันตายก่อน Add-on นี้คือเดือดมากครับทุกคนจริงๆอาจจะไม่เห็นในเกมนี้นะแต่ว่าแม่งเดือดมากจริงๆแบบสมมติได้ตีมันก็ skill ก็จะรีใช้ skill ได้ใหม่เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยโหแบบ โหดอะโหดมากเลยครับ ผมว่าเดี๋ยวโดน nerf ไม่โดน nerf เรื่อง cooldown skill พื้นฐานก็โดน nerf add-on อะผมว่าอาจจะต้องโดน nerf อะไรสักอย่างเพราะว่า skill มัน cooldown ค่อนข้างเร็วมากๆ แต่ผมไม่อยากให้มัน nerf เลยเล่นสนุกมากเลยนะคือผมนั่งเล่นตัวนี้แบบหลายชั่วโมงมากๆก็ยังรู้สึกว่าแบบมันสนุกเว้ย อะไรอย่างเงี้ย ไอ้นี่มันแอบไปแล้ว ไอตอนที่ผมลงคลิปไปอ่ะไอตอนที่มันตรงนี้เป็น bug แดงๆอ่ะยังมีอยู่นะในเซิร์ฟจริงอ่ะก็มีนะแม่งแบบว่าไอ้แว่นไม่ได้แก้หรือเปล่าหรือไงไม่รู้ <coughs> แล้วไอ้นี่กะแอบจนตายเลยมั้งฮัลโหล อยู่ไหนอะข้างล่างเหรอใช่น่าจะข้างล่างอะ ผมว่าฝั่งนี้ว่ะ เจอละ มีอีกคนนึงนะตรงเนี้ย พี่งูวิจัยตัวนี้ยัง <laughs> ทำไมเรียกกูพี่งูวะไอสัตว์ฮัลโหล โดดจริงเลย อ๋อไลน์ เชี่ยติดตูดจัด เห็นปะ คือไอตอนที่เรา perk เอเลี่ยนอะแล้วเราบินอะมันก็ช่วยนะเราก็บินไวขึ้นด้วยนะ get ปะ
I require a sacrifice. Joy.
สวัสดีครับพี่สกาย นึกว่ามาจากท่าหัวงูสเนปคล้ายๆสเนปแถมจำง่ายอ๋อ โอเคโอเคเข้าใจได้แล้ว
Let us test their constitution. I have just
สัตว์จุกอย่างแล้วนะ
A suitable sacrifice.
ไม่มองหลังเหรอ <laughs> อ้าวแย่ทางหลังเหรอ คือเราจะจ่ายแต่ยากเหรอจ่าย จ่าย
Your life slips away.
Your life slip away. ไอ้นี่ 5,000 ชั่วโมงอ่ะเนี่ยถอดใจแล้ววะ 5,000 ชั่วโมงกูถอดใจไปแล้วน้องๆหมดแรงใจจะเล่นต่อว่าไง
Very
<laughs> ดูพี่งูเล่นจะไม่หมดได้ไง มันก็ไม่หมดได้ ทำไหม อ้าว พับช้า มึงโดดกูยกนะ บอกแล้วว่าถ้ามึงโดดกูยก ถ้ามึงโดดกูยกนะ <laughs> ฟรุป ผมยังไม่เจอไอ้เหี้ยตีฟเลยมั้งเนี่ยเจอไปยังวะ อ๋อดี ลอดช่องเฉย
Manipulate.
ทุกคนว่ามันจะโดนให้ nerf ไหมตัวนี้ กลัวมันโดน nerf มากเลยนะเนี่ย เอาดีๆ มีตายยากนะคนนี้
What tool to unravel them?
เรียบร้อย สัตว์ไปไหนแล้ววะเงียบจัด
Arcane secrets.
skill ดักหน้า โดนปะ ไม่โดนเหรอวะ วิ่งไปแล้วเหรอ ฮิวเสร็จเหรอ อันแน่ เรียบร้อย แต่ skill ผีนี่แม่งโดนยากจริงๆนะ สรุปเนี่ยกั้นหน้าต่างไม่ได้ใช้เลยอ่ะกั้นหน้าต่างแม่งแบบหาจังหวะใช้แบบ ไม่ค่อยได้เท่าไหร่วะ เหมือนพอมันมี skill มันก็ไม่ต้องใช้ skill กั้นหน้าต่างไม่ต้องใช้ perk กั้นหน้าต่างขนาดนั้นอะ เออ map bug ไอ้สัส
Cursed flame.
ไปไหนวะ โอ้โหประตูโคตรไกลเลยเฮียแล้วมันมีอะดรีนาลีนด้วยนะ ล่าสุดมันอยู่แถวบ้านฟ้าอะไรเงี้ย ไม่ได้คุมประตูไม่ได้ครับไกลเกิน นกบิน นกมันบินนะดิ ถ้ายกจังหวะยกไม้แล้วเซอร์โดดไม้กลับมาจะมีบั๊กไหมหรอมันน่าจะโดดไม่ได้นะจังหวะยกไม้กลับมามันยกขึ้นมาเลยอ่ะมันน่าจะโดดไม้กลับมาไม่ได้หรอกมันจะโดดกลับมาได้ไงก็มันยกขึ้นไปแล้ว เออ